ครับตอนนี้เราสมาชิกแฟนพันธุ์แท้นะครับมอบสิ่งของให้มานะครับแล้วก็ทีมงานระนองสองสามเก้ารวมกันนะครับ มามอบสิ่งของให้กับน้องๆที่หินช้างตอนที่เราตั้งตอนแรกเราตั้งใจว่าวันเด็กเราจะมาแต่ก็มีภารกิจหลายอย่างไม่ได้มานะครับเดี๋ยวให้น้องๆ หลังจากรับเงินยี่สิบครับ
ขอบคุณครับ
ไป ช้าๆช้าๆช่วยหยิบ
หลังกัน
โอเค ครับ เดี๋ยวเป็น
มาดูมาดูกันมีอะไรบ้าง แมสก้อน แมสก้อนเดี๋ยวไปลำข้อง เอา
นี่กินไก่จังเปลือกเลย ไก่เห็ดส่ง
ครับได้ทุกคนได้ทุกคน เข้างาน โครงการดีๆโครงการ ก็มาเก็บบรรยากาศแถวนี้ วิววิถีชีวิต ชุมชนเนี่ยเขาจะมีพอเย็นเขาเตรียมของไปดักปู เตรียมรอบไปดักปูวางตกปลาอะไรเงี้ย